ครับผมสวัสดีครับสำหรับแม่บ้านที่ถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับอาการซักของเครื่องซักผ้าซัมซุง16 โลรุ่นนี้นะครับ ระบบดิจิตอลนะครับ คือถามมาว่าทำไมมันซักนานเหลือเกินใช้เวลานานมากทำยังไงดีนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำว่าเราควรจะทำยังไงดีกับมันว่าให้มันซักตามปกติหรือยังไงสาเหตุมาจากอะไรทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับทำไมมันใช้เวลานานมากประมาณนี้นะครับเราไปดูกันเลยนะครับว่าเราจะแก้ไขกันยังไงนะครับ ครับสาเหตุที่มันซักนานนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวแม่ว่าสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ ตรงนี้ครับมันจะมีการบอกว่า ซัก สะอาดพิเศษนะครับถ้าซักสะอาดพิเศษตัวนี้ครับ เขาจะใช้เวลา เยอะมากนะครับ <coughs> นานมาก เพราะว่าเขาต้องการให้มันสะอาดเยอะขึ้นไปนั่นแหละครับเขาก็เลยใช้ระบบตัวนี้เข้ามานะครับถ้าพี่น้อง แม่บ้านนะครับ แม่บ้านไปตั้งตัวนี้ไว้เป็นประจำนะครับนานๆไปนะครับระบบของเขาจะจำค่านั้นได้ ทีนี้เราจะกลับไป <coughs> ใช้ระบบอื่น เช่นระบบซักปกติเนี่ยนะครับ มันจะไปไม่ได้แหละครับมันจะคอยจะกลับมาที่เดิมของมันนี่นะครับมันจะกลับมาที่เดิมของมันอยู่ตลอดนะครับถ้าเราตั้งแบบนี้ไว้นานๆนะครับเนี่ยครับ ซักสะอาดพิเศษนะครับหลังจากที่เขาจะประมวลผลนะครับอันนี้เขาประมวลผลการประมวลผลก็แตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับ รุ่นนี้มันจะไปแต่พร้อมถังเลยนะครับหมุนวนไปวนมาเพื่อประมวลผลนั่นแหละครับ ทีนี้เดี๋ยวหลังจากที่เขาประมวลผลเสร็จนะครับเขาก็จะตั้งเวลานะครับเวลาของเขาก็จะเยอะมากอย่างที่แม่บ้านถามมาว่านะครับ ทำไมมันใช้เวลานานมากประมาณนี้ครับตอนนี้เขากำลังประมวลผลอยู่ตัวเห็นไหมครับเห็นไหมครับ อาจจะนานมากนะครับเวลาประมาณนี้ เห็นไหมครับนี่เขาปล่อยน้ำแล้วนะครับ ปล่อยน้ำเข้าถังแล้วรุ่นนี้ เมื่อกดสตาร์ทแล้วนะครับเขาจะล็อกฝาทันที เปิดฝาไม่ได้แล้วนะครับตัวนี้ครับทีนี้ครับ เห็นไหมครับว่าเวลาที่แม่บ้านถามมานะครับ มันเยอะมากเลยนะครับเป็นชั่วโมงกว่านะครับมันก็เป็นธรรมดาครับเพราะว่า <coughs> เราได้ตั้งระบบ ซักสะอาดพิเศษนี่นะครับ เมื่อซักสะอาดพิเศษ มันจะต้องใช้เวลานานกว่าปกตินะครับ แต่ถ้าเราไปตั้งระบบตรงนี้ครับข้างบนเนี่ยครับเป็นระบบ ซักปกตินะครับเขาก็จะใช้เวลาประมาณ55 นาทีประมาณนี้แหละครับตัวนี้ครับรุ่นนี้นะครับเนี่ยโอเคนะครับ ทีนี้ ถ้าแม่บ้านมาตั้งแบบนี้นะครับ มาตั้งแบบนี้ไว้นานๆนะครับวันหน้าจะกลับคืนไปไหนไม่ได้มันจะคอยมาที่เดิมนะครับ ทีนี้เราต้องมาตั้งค่าใหม่นะครับทีนี้เราจะมาปิดก่อนนะครับเราปิดก่อนนะครับเพราะว่าเวลามันเยอะนะครับตัวนี้ครับปิดก่อน หลังจากที่มันปิดระบบเครื่องหมดแล้วนะครับเนี่ยครับ แม่บ้านก็มาทำการตั้งค่ามันใหม่นะครับทีนี้เราก็มากดเปิดก่อนนะครับ กดเปิดไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ <coughs> ตัวนี้ มันอยู่ที่ ซักสะอาดพิเศษนะครับ มันก็จะใช้เวลานานอย่างที่แม่บ้านถามมานะครับทีนี้ถ้าเราต้องกดเลื่อนให้มาอยู่ตรงนี้ปกตินี่นะครับเราต้องเลื่อนนะครับนะครับ เขาเรียกว่าหมวดหนึ่งนะครับเนี่ยครับ เลื่อนไปนะครับนี่ไฟก็จะมาอยู่ที่ซักปกตินะครับ หลังจากที่ไฟดวงนั้นมันมาอยู่ที่ ซักปกติแล้วเราก็มาสตาร์ทเลยนะครับ สตาร์ทเลยมันก็จะตั้งเวลาประมวลผลให้เราใหม่นะครับ รุ่นนี้ถ้าน้ำค้างอยู่ในถังเขาก็จะปล่อยน้ำออกจาก ท่อระบายออกไปก่อนนะครับเพื่อที่จะ เคลียร์ถังนะครับรุ่นนี้ครับเขาจะไม่ให้น้ำค้างในถังก่อนที่เขาจะประมวลผลใหม่เขาจะปล่อยน้ำออกจากถังก่อนทุกครั้งนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวแม่บ้านมาคอยดูนะครับว่าที่มันตั้งเวลาเยอะ <coughs> เพราะว่าเราได้ไปตั้งระบบการซักของเขาไว้ที่ซักสะอาดพิเศษนะครับมันเลยใช้เวลานานหน่อยนะครับ หลังจากที่ เราได้ตั้งระบบขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ เรามาตั้งอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ ซักปกตินะครับตรงไฟกระพริบนะครับ ตอนนี้เขาก็ประมวลผลอยู่ ถ้าเอาไว้ตรงนี้เขาก็จะอยู่ที่55 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้จะเร็วหน่อยนะครับ อันนี้คือซักปกตินะครับปกติเราจะต้องเอาไว้ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ ปกติของเขานะครับเราต้องเอาไว้ที่ซักปกติ <coughs> นี่แหละครับถึงจะโอเคนะครับนอกจากว่าถ้าเราไปเลื่อนไว้ที่อื่นอย่างแบบนี้ครับซักเร็วนะครับ ล้างถังปั่นหมาดพวกนี้ครับ ผ้าขนหนูนะครับชุดที่นอนผ้าห่มผ้าแพรอะไรพวกนี้นะครับ เรา <coughs> ถ้าเรามาซักครั้งต่อไปนะครับ เราไม่เห็นมันค้างอยู่ตรงไหนแล้วก็เลื่อนขึ้นมาให้อยู่ที่ซักปกตินี่แหละครับมันถึงจะจำค่าของมันได้เห็นไหมครับ <coughs> หลังจากที่มันประมวลผลเสร็จมันก็ตั้งเวลา55 นาทีนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ เข้าใจนะครับสำหรับแม่บ้านนะครับเนี่ยครับ สาเหตุที่มันใช้เวลานานคือ เรามาตั้งค่าของมันอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้หลังจากที่เราตั้งค่าไว้นานๆนะครับมันจะกลับมาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับมันจะมาที่เดิมมันจะไหลลงมาตรงไอ้ตัวซักสะอาดพิเศษนี่นะครับมันจะลงมาใหม่นะครับเราปิดใหม่ก่อนนะครับ แสดงว่าเครื่องแบบนี้ครับแม่บ้านได้ใช้ระบบนี้มานานนะครับซักสะอาดพิเศษนะครับครั้งต่อไป ถ้าเราไม่เลื่อนขึ้นให้มัน <laughs> มันก็ไม่ไปนะครับเนี่ยครับมันจะอยู่ที่เดิม เห็นไหมครับ มาอยู่ที่เดิมแล้วเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับมันกลับมาอยู่ที่เดิมเลยเห็นไหมครับ ถ้าเป็นตัวนี้อยู่ตรงนี้ที่เดิมมันก็จะใช้เวลานานนะครับถ้าแม่บ้านกด power ป๊บนะครับเห็นมันโชว์อยู่ตรงนี้ก็เลื่อนเลยนะครับเลื่อนให้ไฟดวงนี้มาอยู่ที่ซักปกตินี่นะครับมันก็จะใช้เวลา55นาที แต่ถ้าปล่อยมันไว้อยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะตั้งเวลาให้เรานานมาก นี่นะครับ ถ้าเราปล่อยมันไว้นานๆนะครับมันจะ ซักครั้งต่อไปมันจะลงมาอยู่ตรงนี้เลยครับ ถ้าเราไม่เลื่อนให้มันนะครับถ้าเราไม่เลื่อนขึ้นไปเขาก็จะอยู่ตรงนี้ ตลอดเลยนะครับ และเวลานั้นก็จะ นานมากอย่างที่แม่บ้านถามมาทำไมเวลาเยอะเหลือเกิน รีบไปทำงานด้วยประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราได้ตั้งค่าไว้ตรงนี้เดี๋ยวคอยดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวคอยดูเวลาของเขานะครับ เห็นไหมครับเวลานานมากเห็นไหมครับ ใช่แล้วครับ สำหรับแม่บ้านนะครับ ให้สังเกตดูดีๆนะครับซักครั้งต่อไปถ้ามีไฟจอดอยู่ตรงนี้นะครับ ซักสะอาดพิเศษนะครับให้มากดตัวข้างล่างนะครับให้ไฟขึ้นไปข้างบนและเวลาของมันก็จะ เหลือ55นาทีนะครับอ้าวเข้าใจแล้วนะครับสำหรับเวลาที่แม่บ้านถามมาว่าทำไมมันเยอะเหลือเกินนะครับ อ้าวนี่นะครับ ถ้ามาหยุดอยู่ตรงนี้นะครับแสดงว่าเวลาของมันจะต้องเยอะแน่นะครับทีนี้ถ้าเราไม่อยากให้เวลามันเยอะเราก็มากดตรงนี้นะครับหมวดหนึ่งของเขานี่นะครับ กดขึ้นไปก่อนนะครับไล่ไป จนไฟดวงนี้นะครับมาอยู่ที่ซักปกตินะครับถ้าซักปกติแล้วเราก็มาสตาร์ท เขาก็จะประมวลผลให้เรานะครับ หลังจากที่มันประมวลผลเสร็จปุ๊บมันก็จะตั้งเวลาให้เรา55นาที อ้าวเห็นไหมครับ ถ้าเราตั้งอยู่ตรงนั้นเขาก็จะ55นาทีคือซักปกติของเขานะครับเขาเป็นถังใหญ่ ซักธรรมดาปกตินะครับ มันก็จะตั้งเวลาให้55นาทีนะครับ แต่ถ้าเรากดเมื่อไหร่ถ้าไฟดวงนี้มาหยุดอยู่ที่ ซักสะอาดพิเศษนะครับตัวนี้ครับซักสะอาดพิเศษเราก็เลื่อนขึ้นไปให้อยู่ที่ปกตินะครับเวลาก็จะได้น้อยลงตามปกติ55นาทีถ้าเราปล่อยไว้ให้มันอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยครับเรามากดสตาร์ทปุ๊บนะครับมันก็จะตั้งเวลาให้เรานานมากนะครับเพราะฉะนั้นให้แม่บ้านลองไปแก้ไขดูตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากมายนะครับพี่น้องที่กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับสำหรับแม่บ้านที่ถามมาก็ขอขอบพระคุณมากมายนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ